แปลงแรกนะครับที่ปลูกฟ้าทลายโจรเอาไว้ ตอนนี้ก็เจอปัญหาหลังจากที่ฝนตก ต่อเนื่องกันมาหลายวันก็คือ หญ้าครับขึ้น เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็น แปลงทดลองแปลงแรกนะครับที่เจอ ตอนนี้ก็ต้อง อื้อหือ มันรกมากเลยอ่ะ มันต้อง ต้องถอนออกนะครับ เนี่ยฮะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นต้นฟ้าทะลายโจร ก็อยู่ในนะครับ ในดงหญ้าอย่างเงี้ย ก็ยังดีว่ามัน จริงๆมันเป็นหญ้ามันเป็นลักษณะเป็นเป็นกอขึ้นมา อืม เดี๋ยวจะต้องถอน วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ ของภารกิจ ถอนหญ้าแปลง ฟ้าทะลายโจรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณหนึ่งไร่ คือ อยู่นะฮะ หญ้า นี่ครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ ซึ่งหญ้าเนี่ยมัน มันโตเร็วกว่าฟ้าทลายโจรเยอะนะครับ มัน มันคุมหมดแล้ว ตอนนี้เราต้องมาถอน ถอนออก แปลงของผมเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีสารพิษใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แรงคนเนี่ยแหละครับ ถอนออก มันควรจะทำเป็นลักษณะของเป็น เป็น เป็นร่องหรือเป็น เป็นล็อกๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ อ่า ล็อกแบบนี้ นี่ครับ เป็นเชือก เป็นล็อกๆแบบนี้นะครับ เป็นแนว อ่า มันจะเป็นมีระเบียบในการ บริหารจัดการกว่าเยอะนะครับ มันจะง่ายกว่ากันเยอะ เมื่อวานนี้ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง นี่นะครับ เราก็ได้แบบร่องหนึ่งละ ถอนออกไปร่องหนึ่งละ ก็จะเห็นว่า ต้นฟ้าทะลายโจรเนี่ยฮะ เห็นไหม มันเล็กมาก มันสูง ขึ้นมาจากพื้นดินแค่ สองสาม เซนแค่นั้นเองนะครับ บางต้นก็ใหญ่หน่อยก็ห้าเซนนะครับ นี่นะครับ มันจะถูก หญ้าเนี่ย คลุมอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ถอนออกมันก็จะตาย นี่ฮะ มันจะเหลืองๆ นี่ จุดนี้นี่ตอนแรกนี่หญ้ามันจะเต็มเลยพื้นที่เลย แล้วก็ตัวฟ้าทะลายโจรนี่เหลืองเลยฮะ นี่ฮะ ถ้าถอน ถ้าไม่ได้ถอนออกมันก็จะตายไปในที่สุด นี่นะครับ มันจะเหลืองแบบนี้ นะครับ นี่ครับ เต็มไปหมดเลย นี่คือฟ้าทะลายโจรทั้งนั้นเลย ที่โดนหญ้าคลุมอยู่นะครับ นี่ฮะ ภารกิจ วันที่สอง เราต้องจัดการหมดเนี่ยฮะ ทั้งแปลงเลย ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่วันเหมือนกัน แต่ว่าค่อยๆทำไปนะครับ วันที่สามนะครับของการลงแปลงถอนหญ้าฟ้าทลายโจรเอ่อแปลงฟ้าทลายโจรนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วแหละ เกือบเกือบครึ่งหนึ่งละเกือบครึ่งหนึ่งของแปลงฟ้าทลายโจรแล้วฮะนี่ฮะมีสารพัดวัชพืชเลยอะนี่ฟ้าทลายโจรนะครับ อันนี้ก็วัชพืชเราถอนออกอย่างนี้เลยนะฮะมันจะคุมฟ้าทลายโจรอยู่ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับของการลงแปลงฟ้าทลายโจรเพื่อถอนหญ้า วันนี้ใช้คนถึงหกคนนะครับ ก็ได้ประมาณเนี้ยเกือบงานหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ของเราเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะครับ ก็คือไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดวัชพืชใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็ใช้แรงงานคนนี่แหละครับ ในการถอนหญ้ากำจัดวัชพืชต่างๆนี่นะครับ เป็นต้นฟ้าทะลายโจรตรงนี้เป็นหญ้าที่ยังไม่ได้ถอนออกนะครับนี่นะฮะก่อนถอนก็จะเป็นสภาพนี้แหละครับ วันที่สี่ผ่านไปนะครับ ได้ประมาณนี้ห้าวันผ่านไปครับห้าวันผ่านไปนี่คือผลงานที่จากการออถอนหญ้านะครับแปลงฟ้าทะลายโจรนะครับ เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วครับ ในการถอนหญ้า ก็เรียบร้อยครับสำหรับแปลงนี้ใช้เวลาทั้งสิ้นเจ็ดวัน เป็นอะไรที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะครับเกี่ยวกับในการที่จะถอนกำจัดวัชพืชเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ